วิธีการรับมือราหูอมจันทร์ในวิชาโหราศาสตร์ที่อิงกับระบบดาราศาสตร์โดยการคำนวณองศาของดาวที่โคจรจริงอยู่บนท้องฟ้าเป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการอ่านลิขิตฟ้าและกำหนดชะตาชีวิตด้วยลิขิตตนในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าจันทรุปราคาแบบเงามัวขึ้นในราศีกันวัดจากองศาของดวงดาวพระจันทร์จะโคจรมาเกิดคราดเงาที่ สิบสาม องศา สามสิบเจ็ด ลิบดาในภพอริของดวงเมืองซึ่งส่งผลมาจากคราดเงาของพระราหูโคจร ยี่สิบเอ็ด องศา สามสิบ ลิบดาสถิตในราศีมีนภพวินาศของดวงเมืองสำหรับวิธีการรับมือป้องกันแก้ไขผมจะสรุปอย่างละเอียดให้ในตอนท้ายนะครับชาวลัคนาราศีเมษระวังเรื่องสุขภาพของตัวเองสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านระวังเรื่องรถยนต์การเดินทางติดขัดล่าช้าถ้าจำเป็นต้องทำงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ควรปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ที่มีความรู้จะส่งผลดีอย่างมากลัคนาราศีพฤษภระวังเรื่องการตัดสินใจลงทุนผิดพลาดระวังการเดินทางการเจรจาผิดพลาดส่งผลให้มีปัญหาและระวังปัญหาจากลูกน้องลัคนาราศีมิถุนระวังสุขภาพของตัวเองระวังความเครียดระวังการเสียเงินยานพาหนะเสียหรือต้องซ่อมแซมบ้านระวังสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านและปัญหาที่เกิดจากญาติผู้ใหญ่ลัคนาราศีกรกฎระวังสุขภาพตัวเองระบบน้ำในร่างกายระวังการเดินทางและอุบัติเหตุปัญหาเรื่องเพื่อนสำหรับผู้หญิงระวังสุขภาพระบบต่างๆอวัยวะต่างๆเป็นพิเศษลัคนาราศีสิงห์ระวังปัญหาการเงินปัญหาเรื่องเครดิตทางการเงินปัญหาเรื่องเอกสารถ้าไม่แก้ไขอาจส่งผลให้เกิดคดีความได้ในภายหลังปัญหาจากคู่ครองรวมถึงปัญหาจากคนที่เราต้องไปติดต่องานด้วยลัคนาราศีกันระวังสุขภาพตัวเองรวมถึงความเครียดการเสียผลประโยชน์ที่ควรจะได้รับปัญหาเอกสารการเจรจาจากผู้ร่วมงานรวมถึงปัญหาจากผู้ใหญ่ลัคนาราศีตุลระวังปัญหาด้านการงานการที่มีคนพูดถึงเราในแง่ลบโดยที่เราไม่ทราบปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องอย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุนทำอะไรใหม่ๆโดยที่ยังไม่มีที่ปรึกษาลัคนาราศีพิจิกระวังปัญหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ปัญหาเกี่ยวกับหัวหน้าระวังการพูดการเจรจาการเดินทางเป็นพิเศษลัคนาราศีธนูระวังปัญหาด้านการงานถ้ารู้สึกอยากออกจากงานมาเริ่มงานใหม่ๆควรจะต้องมีที่ปรึกษาที่ดีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารพันธสัญญารวมถึงอุบัติเหตุลัคนาราศีมังกรระวังปัญหาจากผู้ใหญ่ที่อยู่ด้วยคนที่เราต้องติดต่อสื่อสารเจรจาด้วยระวังการเซ็นเอกสารที่ผิดพลาดรวมถึงอุบัติเหตุลัคนาราศีกุมระวังการเสียใจการตัดสินใจทำอะไรที่ผิดพลาดและไม่ดีถ้าต้องตัดสินใจทำอะไรใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆควรมีที่ปรึกษาความทุกข์ใจที่สะสมมานานควรทิ้งอารมณ์เหล่านี้ด้วยการไปเที่ยวการออกเดินทางและเริ่มศึกษาการนั่งสมาธิเพิ่มเติมลัคนาราศีมีนระวังปัญหาจากคู่ครองปัญหาจากคนที่เราต้องทำงานด้วยรวมถึง partner ต่างๆปัญหาที่เกี่ยวกับลูกน้องถ้าต้องตัดสินใจอะไรใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆควรมีที่ปรึกษาสำหรับวิธีการรับมือจันทรุปราคาแบบเงามัวของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีตามพระไตรปิฎกจันทิมาสูตรและวิชาโหราศาสตร์คือในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมช่วงเช้าให้ใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ด้วยขนมเค้กจำนวน สิบห้า ชิ้นและในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาให้สวดมนต์บทจันทปริตหลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วให้นั่งสมาธิเป็นเวลา สิบห้า นาทีสำหรับบทสวดผมจะแนบไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับในชีวิตคนเราเมื่อรู้โอกาสที่จะเกิดเรื่องราวจากดวงดาวแล้วการกำหนดชะตาชีวิตด้วยลิขิตตนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดท่านใดที่ได้ทำทุกอย่างครบถ้วนดีแล้วผมขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสวัสดีครับ